หลังจากที่เมื่อวานนี้รายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกได้ลำดับข้อเรียกร้องของคนเสื้อแดงไปถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์โดยได้ทิ้งโจทย์คำถามภายใต้ยุทธศาสตร์แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างที่เราจะได้มาถอดรหัสกันต่อค่ะว่าเพราะอะไรคนเสื้อแดงจึงมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาเป็นฝ่ายโค่นล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างคือยุทธศาสตร์การต่อสู้ของคอมมิวนิสต์ที่ถูกนำมาใช้เป็นอุดมการณ์ต่อสู้กับลัทธิล่าอาณานิคมด้วยการร่วมมือของประเทศต่างๆที่มีจุดร่วมเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันก็รักษาจุดต่างของแต่ละประเทศภายใต้ระบอบที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างการรวมตัวของฝ่ายสังคมนิยมและทุนนิยม หมายความว่าการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงที่มีอยู่หลากหลายกลุ่มตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาได้เดินไปในลักษณะแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง ดังที่คอลัมนิสต์บนเว็บไซต์ไทยฟรีนิวสื่อเครือข่ายคนเสื้อแดงได้ขยายความเอาไว้ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ว่าแนวรบ สำคัญของเสื้อแดงมีสองแนวรบ มันไม่ต้องสัมพันธ์หรือร่วมมือกันตอนนี้ หนึ่งแนวรบเปิดเผยหรือบนดินคือคนเสื้อแดงมีนปชเป็นแกนนำและสร้างมวลชนอย่างเปิดเผยเป้าหมายหลักอยู่ที่รัฐบาลอภิสิทธิ์และพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ต้องการแค่ปฏิรูปการเมืองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ขยายความเพิ่มเติมแนวรบส่วนนี้ประกอบไปด้วยแกนนำหลักอย่างนายจตุพรพรหมพันธ์นายณัฐวุฒิใสเกื้อนายวิรการมุสิกพงศ์และแกนนำนปชแดงทั้งแผ่นดิน ก่อนยุคที่อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นรักษาการประธานนปช ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นหลัก มีเป้าหมายอยู่ที่การโค่นล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐ
ครับ วันพรุ่งนี้ ผมอยากจะบอกพี่น้องว่า ช่วยโทรศัพท์เชิญชวนเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ออกมากันให้หมด เราจะมากันอย่างสันติ เราไม่ใช่คนเกเร เราไม่มีระเบิดปิงปอง เราไม่ปลอมไปเหมือนคนอื่นมาปลอมเรา เพราะฉะนั้นเราจะมาอย่างสันติแต่เราต้องการปริมาณมามากๆเพื่อจะแสดงให้รู้ว่า คนไทยทั้งประเทศวันนี้ รับไม่ไหวกับการเมืองแบบเก่าอีกแล้ว
สองแนวรบใต้ดิน ลูกชาวนาไทยระบุว่าเป็นการโจมตีใต้ดินที่รุนแรงและเฉียบขาดแม้ไม่มีการใช้อาวุธใดๆทางกายภาพแต่อาวุธคือซีดีเนื้อหาที่รุนแรงระดับเดียวกับระเบิดนิวเคลียร์เป้าหมายคือทำลายลัทธิซาบซึ้งหรือระบอบราชาธิปไตยหรือปฏิวัติประชาธิปไตยไม่ใช่แค่ปฏิรูป
ที่ฟังรายการประเภทที่ต้องการเปลี่ยนระบอบเนี่ยนะครับผมขอประกาศให้ พวกเราในขบวนต้องการเปลี่ยนระบอบสร้างประชาธิปไตยวันนี้นะครับรู้ไว้ด้วยว่าผมนายชูพงษ์เปลี่ยนระบอบเนี่ยนะจะโค่นล้มนะจะโค่นล้มระบอบราชาธิปไตยครับถ้า ยังรักษาระบอบราชาธิปไตยไว้ผมจะทำการต่อสู้กับระบอบนี้กับครับไม่ไม่อ้อมค้อมครับต่อสู้และจะต้องเอาชนะ ได้ครับ
แนวรบใต้ดินนั้นสามารถจำกัดความหมายว่าเป็นขบวนการล้มเจ้าอาทินายชูพงษ์ถี่ถ้วนในจักรภพเพ็ญแขในใจอึ้งภากรและแนวร่วมจำนวนหนึ่งทั้งในประเทศและต่างประเทศมีเป้าหมายอยู่ที่การโค่นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ผ่านมาได้ทำการเคลื่อนไหวซุกซ่อนอยู่ในกลุ่มแนวรบบนดินเนื่องจากแนวรบใต้ดินมีจุดอ่อนเกี่ยวกับปัจจัยมวลชนผู้สนับสนุนและเป็นการเคลื่อนไหวที่ผิดกฎหมาย ความสัมพันธ์ที่ว่านี้ลูกชาวนาไทยระบุว่าแม้ทั้งสองแนวรบไม่เกี่ยวข้องกันโดยตรงแต่นี่ก็เป็นแนวรบที่สอดประสานกันอย่างสมบูรณ์เพราะการรวมตัวกันด้วยเป้าหมายแบบอัตโนมัติ หรือจะพูดอีกนัยยะหนึ่งว่าต่างฝ่ายต่างใช้กันเป็นเครื่องมือดังที่พันตำรวจโททักษิณเคยพูดเอาไว้ว่ามีกลุ่มล้มเจ้าอยู่ในคนเสื้อแดงแต่ก็ไม่จัดการ
นี่คนที่เป็นเสื้อแดงทั้งหลาย ส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากเขาเสียเสียความสุขที่เขาเคยได้รับไป ส่วนที่สองก็คือว่าเขาเห็นใจผมที่ถูกรังแก ส่วนที่สามก็คือว่าผู้ที่เกลียดความยุติธรรม ส่วนที่สี่ก็คือว่าอยากเห็นประชาธิปไตยจริงๆสักทีหนึ่ง นะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นส่วนผสมของเสื้อแดงทั้งหลายไม่ได้มีส่วนเสื้อแดงมีถ้าจะมีก็น้อยมากแทบจะหาไม่ได้ก็แล้วกันว่า คิดจะล้มล้างสถาบัน ไม่จงรักภักดีไม่มีหรอกครับมีน้อยมากนะครับมีน้อยมากแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรได้ รับรองเลยฮะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าสถาบันเป็นอุปสรรคแต่ทุกคนมองว่า สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็คือว่าคนชอบอ้างสถาบันต่างหาก
ขณะเดียวกันการปวารณาตัวเองว่าเป็นไพร่ก็เพื่อหล่อเลี้ยงแนวความคิดดังกล่าวเอาไว้เป็นเครื่องมือหรือแนวร่วมสำหรับการต่อสู้กับรัฐบาลอภิสิทธิ์แม้ว่าพันตำรวจโททักษิณจะไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นไพร่ตามทฤษฎีการแบ่งชนชั้นก็ตาม ลูกชาวนาไทยเปรียบเทียบความเป็นแนวร่วมเดียวกันของทั้งสองแนวรบไว้อย่างเห็นภาพกับการเดินทางโดยรถไฟโดยแนวรบบนดินต้องการไปแค่จังหวัดนครสวรรค์แต่แนวรบใต้ดินต้องการไปจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งใช้เส้นทางเดียวกันจึงไปด้วยกันก่อนและเมื่อถึงจังหวัดนครสวรรค์ค่อยมาตกลงกันอีกทีว่าแนวรบบนดินจะไปเชียงใหม่ต่อหรือไม่ หรือเปรียบเทียบง่ายๆตามทฤษฎีแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างก็คือจังหวัดนครสวรรค์คือจุดร่วมเดียวกันแต่จังหวัดเชียงใหม่คือจุดที่แตกต่างกันนั่นเอง ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบว่าชัยชนะการเลือกตั้งเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐคือจังหวัดนครสวรรค์ก็จะเท่ากับว่าแนวรบบนดินและพันตำรวจโททักษิณบรรลุเป้าหมายแล้วใช่หรือไม่ หนังสือคู่มือการต่อสู้ของขบวนการล้มเจ้าที่ชื่อสงครามอภิมหาอมตะยุทธระหว่างเทวดากับไพร่สารขันไพร่สู้นายสงครามชนชั้นสามารถอธิบายสถานการณ์จากอดีตถึงปัจจุบันได้อย่างแม่นยำพร้อมกับชี้ถึงยุทธวิธีการต่อสู้ในอนาคต ในหน้าที่ ยี่สิบห้า หัวข้อว่าด้วยชัยชนะสามารถแบ่งชัยชนะออกเป็นลำดับชั้นด้วยปัจจัยพิจารณาดังนี้ เกจิกล่าวว่าสิ่งที่เรียกว่าชัยชนะต้องดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงสามประการคือ หนึ่ง ไพร่ทำให้เทวดาปกครองประเทศไม่ได้ สอง ไพร่ส่วนใหญ่เข้าร่วมการต่อสู้ สาม ไพร่ตั้งรัฐบาลของไพร่ เข้ามาบริหารประเทศได้เอง ถ้าไพร่ไม่มีรัฐบาลรักษาการไพร่ก็จะไม่มีทางจะได้รัฐธรรมนูญฉบับไพร่ ไพร่ก็จะไม่ได้ทรัพย์สินที่ถูกปล้นไปกลับคืนมาและไม่มีทางจับกลุ่มไดโนเสาร์ขึ้นศาลประชาชนได้เลย ไพร่ด้วยกันเท่านั้นที่จะร่วมกันทำงานใหญ่แบบนี้ได้จริงๆถ้าเปรียบเทียบสถานการณ์ในปัจจุบันกับหนังสือคู่มือการต่อสู้ฉบับนี้ก็อาจพิจารณาว่ารัฐบาลไพร่ได้เกิดขึ้นแล้วใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อไปที่บอกว่าจะต้องมีรัฐธรรมนูญไพร่และจับไดโนเสาร์มาขึ้นศาล ก็น่าพิจารณาไม่น้อยนะคะว่าเป็นเป้าหมายที่สอดคล้องกับข้อเรียกร้องของคนเสื้อแดงณขณะนี้ที่ต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และให้มีการนำนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายสุเทพเทือกสุบรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาขึ้นศาลใช่หรือไม่ อย่างไรก็ตามจากข้อเรียกร้องของคนเสื้อแดงไปถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่ดูเร่งรีบและร้อนรนผิดปกติถึงขนาดขู่ว่าจะนำมวลชนมาต่อสู้กับรัฐบาลนั้น น่าที่จะแสดงให้เห็นถึงความวิตกกังวลได้หรือไม่ว่าอาจมีความผิดปกติเกิดขึ้นในขั้นตอนการต่อสู้ไปสู่เป้าหมายเพราะรัฐบาลที่ถูกตั้งขึ้นมานั้นได้บรรลุเป้าหมายของตัวเองแล้วทำให้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องต่อไปให้ถึงจังหวัดเชียงใหม่ รอยเตอร์วิเคราะห์วาระหลักของรัฐบาลคือการนำพันตำรวจโททักษิณกลับประเทศโดยไม่ต้องรับโทษจำคุกสองปีคดีที่ดินรัชดา หมายความว่าสำหรับพันตำรวจโททักษิณการได้มาซึ่งอำนาจรัฐเพื่อใช้เป็นเครื่องมือปลดล็อกตัวเองออกจากการกระทำผิดกฎหมายคือเป้าหมายเดียวที่หมายมั่นเอาไว้ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นการยกระดับการต่อสู้ตามขั้นตอนของขบวนการล้มเจ้าจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการต่อไปเพราะอาจสร้างปัญหาและเงื่อนไขใหม่ไม่รู้จบ ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยลบที่จะทำให้พันตำรวจโททักษิณบรรลุเป้าหมาย จึงเป็นที่มาของแผนการนิรโทษกรรมให้กับทุกคดีทางการเมืองนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนนำมาซึ่งความวิตกกังวลของคนเสื้อแดงว่ากำลังถูกพันตำรวจโททักษิณสลัดทิ้งใช่หรือไม่ ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้แบบเป็นรูปธรรมว่าพันตำรวจโททักษิณกำลังเลือกที่จะประสานรอยร้าวของกองทัพ ตามแนวทางปรองดองแก้ไขไม่แก้แค้นเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ของตัวเองแต่ไม่ใช่เป้าหมายของคนเสื้อแดงซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามกันต่อได้ในช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน